สวัสดีครับแหมวันนี้ก็มีข่าวดีมานำเสนอนะครับสำหรับแฟนปีศาจแดงครับเริ่มด้วยเรื่องของทางด้านเจดอนซานโชครับ หลังจากที่เชลซีตัดสินใจนะครับไม่เซ็นสัญญากับทางด้านเจดอนซานโชแบบถาวรแล้วก็ส่งกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากสัญญายืมตัวสิ้นสุดลง แล้วก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าโอ้โหแล้วใครนะครับจะมาเอาทางด้านเจดอนซานโชดูแล้วนี่คงไม่มีสโมสรไหนหรอกนะครับพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ให้กับอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้ครับ แต่ปรากฏว่าเดอะมิเรอร์นะครับบอกว่าทีมจากซาอุไม่ใช่แค่ทีมเดียวนะครับ3ทีมดังจากลีกของทางด้านซาอุครับต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับทางด้านเจดอนซานโช มีความหวังขึ้นมาบ้างแล้วสำหรับทางแมนยูครับ สิงห์บลูนี่จ่ายค่าปรับมาแล้วนะครับ5ล้านปอนด์ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการจะได้ค่าตัวนักเตะคนนี้ขั้นต่ำนี่อยู่ที่25ล้านปอนด์นะครับ มีอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องบอกแฟนปีศาจแดงก็คือว่าแมนยูนี่ยังค้างค่าตัวของเจดอนซานโชกับบรูเซียดอร์ทมุนด์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เงินที่จะได้เข้ามา25ล้านปอนด์นี่จะต้องแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยไปจ่ายหนี้เก่าของทางด้านเจดอนซานโชที่เราค้างกับฝั่งของบรูเซียดอร์ทมุนด์3สโมสรนะครับที่ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านเจดอนซานโชมีใครบ้างนะครับตามรายงานข่าวจากทางเดอะมิเรอร์ครับอัลฮิลาลอัลอิติฮัดและก็อัลนัสเซอร์แม่อัลฮิลาลหลังจากที่พลาดในการที่จะได้ตัวบรูโน่ก็เนี่ยครับมาหันเหความสนใจมาที่เจดอนซานโชเอาไปหมดเลยไหมทั้งเจดอนซานโชทั้งมาคัสแรดฟอร์ดทั้งทางด้านแอนโทนีทั้งทางด้านโอนาน่าครับประเคนให้เลยครับเนี่ย คือถ้าจะมีสโมสรไหนมีลีกไหนนะครับที่สามารถจะให้ค่าเหนื่อยเจดอนซานโชได้ระดับ 300,000 เนี่ยก็มีแค่ลีกของซาอุเท่านั้นแหละครับ แต่ปัญหาเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ว่าเจดอนซานโชนี่จะยอมรับข้อเสนอจากลีกของซาอุหรือเปล่านะครับแล้วก็ยอมย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียครับ ก็ติดเรื่องของทางด้านเอ็มโบโมนะครับแหมตอนนี้ทุกคนหายใจเข้าหายใจออกไปทางเอ็มโบโมครับเพราะว่าดูแล้วนี่มีโอกาสสูงมากๆนะครับในการที่นักเตะของเบรนท์ฟอร์ดคนนี้นี่จะย้ายไปอยู่กับแมนยู ปฏิเสธข้อเสนอของทางด้านนิวคาสเซิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับทางด้านเอ็มโบโมครับต้องการที่อยากจะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นเองครับ ตอนแรกนี่มีการระบุนะครับเรื่องของค่าเหนื่อยเพราะว่าเอ็มโบโมซึ่งปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดที่สัปดาห์ละ 45,000 ปอนด์ถ้าหากย้ายมาอยู่กับแมนยูเขาต้องการอยากจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่สัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์ตรงนี้ไม่เป็นความจริงนะครับ ตามรายงานข่าวนี่ระบุว่าค่าเหนื่อยที่ทางด้านเอ็มโบโมร้องขอมานี่อยู่ที่สัปดาห์ละ 180,000 ปอนด์ครับโอ้ 180,000 ปอนด์นี่ก็ขึ้นมาถึง 4 เท่าแล้วนะครับ 180,000 สำหรับแมนยูนี่ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคครับคือไอ้ 250,000 นี่ยังไงแมนยูก็ไม่ให้นะครับ แล้วเรื่องของค่าเซ็นสัญญานะครับค่าเอเจนต์นี่แมนยูโอเคหมดแล้วนะครับถ้าดูอย่างนี้คือสัญญาส่วนตัวไม่มีปัญหานะครับ ระหว่างแมนยูกับทางด้านเอ็มโบโม จากนี้ไปก็คือสโมสรกับสโมสรเท่านั้นครับแล้วตอนนี้ทางด้านเบนจาคอบนะครับออกมาระบุว่า แมนยูได้มีการเปิดฉากเจรจานะครับติดต่อกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดแล้วในเคสของทางด้านเอ็มโบโมนี่แหละครับแต่ว่าแมนยูยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปอย่างเป็นทางการจำนวนตัวเลขครับ ตอนแรกนี่มองว่า50ล้านปอนด์ใช่ไหมครับแต่ว่าฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนี่เชื่อว่าค่าตัวนักเตะคนนี้ต้องมากกว่า60ล้านปอนด์ครับ เอ้ามีสัญญาอยู่กับทีมอีกแค่ปีเดียวไม่ใช่เหรอแต่ว่ามี option ที่จะขยายได้อีก1ปีนะครับก็เลยทำให้เบรนท์ฟอร์ดนี่อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบแต่เบรนท์ฟอร์ดก็ไม่พอใจทางด้านเอ็มโบโมนะครับเพราะว่าเอ็มโบโมนี่แหม ออกนอกหน้า มากจนเกินไปอ่ะนะครับคือทุกคนตอนนี้รู้เลยว่าตัวเขานี่ต้องการอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูตัวสโมสรนี่ก็ไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ เพราะเขามองนะครับว่าอย่างเอ็มโบโมกับคุนย่านี่ถ้าเทียบกันแล้วเอ็มโบโมนี่ เป็นนักเตะที่ดีกว่านะครับดูเรื่องของการยิงประตูนะครับประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก เขายิงไปทั้งหมด20ประตูนะครับแล้วก็ทำได้อีก8แอสซิสต์ซึ่งมากกว่าทางด้านคุนย่าอยู่แล้วพวกเขาก็เลยบอกนะครับว่าเฮ้ยงั้นค่าตัวนี่มันต้องระดับเดียวกันกับทางด้านคุนย่านะครับพวกเขาจึงจะยอมปล่อยครับ แต่ว่าแมนยูนี่คือไม่ยอมนะครับโหมันแพงจนเกินไปนะครับข้อเสนอที่คาดว่านะครับที่เบนจาคอบเขาออกมาระบุเนี่ยคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีจะให้อยู่ที่50ล้านปอนด์ยืนพื้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ทางด้าน ที่มีการพิจารณากันก่อนหน้านี้นะครับแล้วอาจจะมีพวก add-on พวกอะไรเข้าไปอีกต่างหากนะครับหรือขึ้นอยู่กับผลงานส่วนตัวก็ได้ครับถ้าผลงานดีก็โอเคก็ให้เงินเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงนี้น่าที่จะทำให้ฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพึงพอใจครับ อย่างคุณย่านี่เราก็แบ่งจ่ายนะครับเรื่องของทางด้านเอ็มโบโมนี่ก็แหมเราก็น่าจะหาวิธีหาทางออกเนี่ยครับตอนนี้แมนยูไม่ใช่ทีมมหาเศรษฐีนะครับเบรนท์ฟอร์ดไม่ใช่ว่าอยากเรียกราคาอะไรก็เรียกได้นะครับจะต้องมีการเจรจาต่อรองครับแต่ว่าสัก50ล้านเนี่ยแล้วก็บวก add-on เข้าไปนี่ก็น่าที่จะเป็นอะไรที่พอจะรับได้ครับแต่ว่าคือ step แรกผ่านไปแล้วนะครับสัญญาส่วนตัวกับตัวนักเตะนี่ไม่มีปัญหาแล้วนะครับฉลุยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือรอข้อสรุปกับฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดเท่านั้นแหละครับ จะว่าไปแล้วนี่คือถ้าได้เอ็มโบโมมาแมนยูก็แทบจะลงตัวแล้วนะครับเพราะว่าถ้าดูจากระบบ 3-4-2-1 ของทางด้านรูเบนอมรินเนี่ยนะครับถ้าให้เดานะครับผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านอังเดรโอนาน่านะครับแล้วก็กองหลัง3คนนี่ก็คงจะมีทางด้านมาร์ติเนสอย่าลืมนะครับเดี๋ยวฤดูกาลหน้ามาร์ติเนสกลับมาแล้วนะครับแล้วก็มีเรนี่โยโรนะครับแล้วก็เป็นทางด้านแมทไทเดลิสในขณะที่ขยับขึ้นมาเนี่ย4คนเนี่ยด้าน ด้านขวาก็จะเป็นทางด้านอามาเดียโลนะด้านซ้ายเป็นดอกูนะครับตรงกลาง2คนนี่คาดว่าจะเป็นอูกาเต้กับฝั่งของบรูโน่นะครับ แล้วก็แนวรุก2คนก็เป็นทางด้านเอมโบโมนะครับกับคุณย่าและ หน้าเป้าอีก1คน ตรงนี้นี่แหละครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะต้องหาหน้าเป้าคนใหม่คือเอาแล้วเอมโบโมกับคุณย่าดิเล่นหน้าเป้าไม่ได้เหรอพวกเขาไม่ใช่ศูนย์หน้าแบบ 100% นะครับคือเอาตรงนี้นะครับแล้วเราก็หาศูนย์หน้าระดับพระกาฬอีกสัก1คนนะครับให้กับทางด้านรูเบน อมรินก็น่าที่จะจบแล้ว ล่าสุดพอลสโคครับออกมาบอกว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจะคว้าตัวเอมโบโมเข้าสู่ทีมได้อีกคนหนึ่งนะ แมนยูควรที่จะไปเซ็นสัญญาคว้าทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนกับทางด้านโยเกเรสครับโอ้โห เอา2คนเลยเหรอไม่ต้องก็ได้มั้งครับเอาแค่คนเดียวก็พอ คือถ้าหากได้1ใน2คนนี้นะครับแมนยูปิด job เลย แนวรุกนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยแหละครับ แต่ปัญหาคืออยู่ที่ว่าค่าเหนื่อยนะโดยเฉพาะค่าเหนื่อยของทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยระดับ 300,000 ปอนด์แมนยูจะกล้าควักกระเป๋าจ่ายหรือเปล่านะครับส่วนวิกตอร์ยูเกเรสแหมก็คงจะต้องให้รูเบนอมรินเนี่ยกลับไปพูดไปคุยไปโน้มน้าวใหม่อ่ะนะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีงอนๆกันเล็กๆนะครับเพราะว่ารูเบนอมรินนี่ไม่ค่อยจะพอใจที่ทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากไปเล่นให้กับทีมที่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเขาก็เลยออกมาแบบบ่นๆตัดพ้อครับแต่ว่า ถ้าหากเขาลองไปคุยไปเกลี้ยกล่อมทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสใหม่นี่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะครับเพราะว่าข้อเสนอของทางด้านอาร์เซนอลที่ยื่นให้กับสปอร์ติ้งเนี่ยก็โดนปฏิเสธกลับมาแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะลองดูนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้คือเดี๋ยวเช็คบิลเคสของทางด้านเอโบโมก่อนนะครับแล้ว step ต่อไปดีก็ค่อยเป็นทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนกับทางด้านยูเกเรสครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะต้องหานักเตะเนี่ยครับเข้าไปแลกนะครับเพราะว่าลำพังเฉพาะเงินอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอครับในการที่จะให้นาโปลีกับฝั่งของทางด้านสปอร์ติ้งเนี่ยยอมที่จะปล่อยนักเตะคนสำคัญของพวกเขาออกจากทีมครับ แมนยูอาจจะใช้เงินส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้นักเตะไปอีกสัก1หรือ2คนครับ มีหนึ่งข่าวเซอร์ไพรส์นะครับแม่อันนี้ ต้องอยู่ที่ตัวนักเตะแล้วล่ะครับมาร์คแองเด แทร์สไตเกนนะครับผู้รักษาประตูของทางด้านบาร์เซโลนา สื่อใน ฝั่งของทางด้านสเปนนะครับออกมาระบุว่าบาร์เซโลนาครับได้มีการเสนอมาร์คอังเด แทร์สไตเกนให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้มาจากทางด้านโอเคดิอาริโอนะครับนักข่าวที่ชื่อว่าเอดูอาโดอินดาซึ่งตรงนี้นี่ก็เชื่อถือได้นะครับ ทางฝั่งของบาร์เซโลนานี่คือไม่ต้องการจะเก็บทางด้านมาร์คอังเด แทร์สไตเกนเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขานี่กำลังจะได้ทางด้านกาเซียนะครับผู้รักษาประตูคนใหม่เนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้แมนยูเคยมีข่าวนะครับนอกเหนือจากนั้นพวกเขาก็ยังมีทางด้านเชชนี่อยู่นะครับพวกเขาก็เลยมองว่า มาร์คอังเด แทร์สไตเกนนี่เป็นส่วนเกินนะก็อยากจะประหยัดค่าเหนื่อยด้วยครับก็เลยมีการยื่นข้อเสนอให้กับแมนยูครับเพราะว่าเขารู้ดีนะครับว่าแมนยูนี่ต้องการอยากจะได้ผู้รักษาประตูคนใหม่ครับมาแทนที่ของทางด้านอังเดรโอนาน่า ปัญหาก็คือว่าถ้าหากทางด้านมาร์คอันเดร ทาร์สเตเกนย้ายมาอยู่กับแมนยูแล้วไม่ได้ไปเล่นในบอลยุโรปเขาจะยอมหรือเปล่า อย่าลืมนะครับว่ามาร์คอันเดร ทาร์สเตเกนเนี่ยพี่มาร์คเนี่ยเขาผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันนะครับไอ้เรื่องที่ว่ามาเล่นแล้วไม่ได้ไปเล่นในบอลยุโรปนี่มันก็อาจจะทำให้เขาคิดหนักอยู่เหมือนกัน แต่ณตอนนี้ครับ ฝั่งของบาร์เซโลนานะครับประธานสโมสรครับลาปอร์ต้าหวังนะครับว่า เขาจะสามารถปล่อยมาร์คอันเดร ทาร์สเตเกนเนี่ยมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ งั้นแมนยูเอาอย่างนี้แล้วกันครับ มาคัสแรชฟอร์ดครับใส่เข้าไปในสัญญาเลยครับสลับขั้วกันไปเลยครับรับประกันได้เลยนะครับว่า win-win ด้วยกันทุกฝ่ายครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ